ของเขานะคะมีความเบาสบายดีนะคะ รอยกระก็ยังเห็นอยู่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้กิฟจะมารีวิวที่ทุกคนเห็นที่ปกคลิปกันแล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้เลยค่ะทุกคน รองพื้นของ Cathy dall Skin Fit Nude Matte Foundation กิฟได้มาเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ เขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนผิวขาวโทนเหลืองนะคะทุกคน มาดูกันที่คำเคลมของเขานะคะคำเคลมของเขาบอกว่าปกปิดติดทนกันน้ำเกลี่ยง่ายสบายผิว นี่เลยค่ะทุกคนเขาเคลมมาแบบนี้เลย แล้วเขาให้มาในปริมาณนะคะ หกมิลลิลิตร ค่ะทุกคน มาดูกันที่เนื้อของเขากันเลยนะคะ เขาบอกว่าเกลี่ยง่ายนะคะทุกคนมาดูกันว่าเนื้อของเขาจะเป็นแบบไหนเนาะ นี่เลยค่ะทุกคนเนื้อของเขาก็จะมีความเข้มข้นนะคะ ไม่เหลวลงมาแบบลิควิดนะคะทุกคนนี่เลยเกลี่ยออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ เมื่อเทียบกับสีผิวของกิฟก็นี่เลยเหมือนจะขาวกว่าแบบกว่าหน้านะคะ แต่ว่าเขาออกโทนเหลืองค่ะทุกคน เมื่อออกโทนเหลืองมาดูที่ผิวกิฟว่าจะเข้ากันได้หรือเปล่านะคะ มาดูกันที่หน้ากิฟนะคะ กิฟจะใช้มือนี่แหละค่ะ ลงที่หน้าฝั่งนี้เนาะเดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะใช้เป็นฟองน้ำแล้วกัน มาดูกันที่มือของเราก่อนเลยเขาบอกว่าเกลี่ยง่ายใช่ไหมคะมาดูกันว่าเกลี่ยง่ายจริงหรือเปล่า อืม กิฟก็ลงบางๆก่อนนะคะทุกคน เกลี่ยง่ายนะคะ เนื้อก็นุ่มดีนะ นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือหน้าที่ใช้มือลงหนึ่งรอบนะคะ ของเขานะคะมีความเบาสบายดีนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ ทุกคนที่เขาเคลมมาว่าเกลี่ยง่ายเกลี่ยง่ายจริงๆนะคะ แต่เรื่องความปกปิดนะคะ ยังปกปิดปานกลางอยู่นะคะกิฟมีจุดด่างดำตรงนี้ก็ยังเห็นอยู่เนาะรอยกระก็ยังเห็นอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกข้างหนึ่งที่กิฟใช้ฟองน้ำลงนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันอีกข้างหนึ่งนะ ข้างนี้กิฟจะใช้ฟองน้ำลง มาดูกันที่ finish ของเขาจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะทุกคนฝั่งนี้ที่กิฟใช้ฟองน้ำลงเมื่อกี้นะคะ ก็มีความเนียนเรียบกว่าแหละทุกคน แอบชอบฝั่งที่ใช้ฟองน้ำลงนะคะ เพราะว่ารู้สึกมันเนียนเรียบกว่านะคะ ความปกปิดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือปกปิดปานกลางนะ เดี๋ยวกิฟจะบิ้วจุดที่มันมีจุดแบบรอยด่างดงรอยด่างดำของกิฟนะคะ ก็รอยกระนะคะ รอยใต้ตาชัดเจนมากค่ะกิฟเป็นคนใต้ตาดำมากๆนะคะ คล้ำไม่ดำแต่คล้ำมาก เพราะว่ากิฟเป็นภูมิแพ้แล้วแบบ จะมีถุงใต้ตาค่ะทุกคน เดี๋ยวกิ๊ฟจะลองบิ้วอีกหนึ่ง layer นะคะ ตรงจุดด่างดำรอยกระใต้ตา แล้วก็นี่เลย หน้าคงหน้าผากเยอะเลยค่ะทุกคน มาดูกันว่าพอบิวแล้วจะปกปิดได้อีกไหมนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็คือปลายบิวมาตรงที่เป็นจุดด่างดำอีกหนึ่ง layer นะคะทุกคนนี่เลย ก็จะยังเห็นจุดด่างดำอยู่ค่ะทุกคน นี่เลยกระก็จะเห็นแบบ นี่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  กระก็ยังเห็นอยู่นะคะทุกคน ก็เรื่องความปกปิดนะคะ ปกปิดปานกลาง เกลี่ยเกลี่ยง่ายจริงๆนะคะ เนื้อเขาบางเบานะคะ อันนี้ก็รู้สึกสบายหน้ามากๆนะคะทุกคนไม่ได้รู้สึกหนักหน้าอะไร ก็เดี๋ยวกิ๊บกลับไปแต่งหน้านะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน กลับมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ finish look ที่กิ๊บไปแต่งมานะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้าง จุดด่างดำก็ยังเห็นอยู่นะคะ ความปกปิดของเขาก็คือปานกลางนะคะทุกคน ก็ความแบบสบายผิวอะ สบายผิวมากเลยนะคะ ตอนที่ลงรองพื้นไปก็คือเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ ใช้มือเกลี่ยก็ง่ายนะคะ ใช้ฟองน้ำเกลี่ยก็ง่าย แต่ว่า หลังจากที่ทาเสร็จแล้วกิ๊บรู้สึกว่าใช้ฟองน้ำลงนะคะ finish ที่ได้ก็คือจะเนียนเรียบมากกว่าเนาะ กิ๊บก็ชอบแบบลงฟองน้ำมากกว่านะคะ ความสบายผิวก็อย่างที่บอกก็สบายผิวมากๆนะคะ ไม่รู้สึกว่าหนักหน้าอะไรนะ ความแบบเหนอะหนักก็ยังไม่มีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่เอ่ย ก็สิบโมงแล้วกันเนาะ ประมาณอีกหกชั่วโมงก็กลับมาเจอกันว่าจะมีความมันเยิ้มของหน้าหรือเปล่านะคะทุกคน กิ๊บจะหน้ามันช่วง T-zone นะคะ ตรงนี้ตรงนี้ก็เหงื่อออกเยอะมากๆนะคะ ตรงนี้น่าจะมีการใส่มงใส่แมสนะคะ ที่จมูกเนาะ ก็มาดูกันว่าจะหลงเหลือรองพื้นที่หน้าของกิ๊บหรือเปล่านะคะทุกคน กลับมาเจอกันค่ะอีกหกชั่วโมง กลับมาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นค่ะทุกคน เราทดสอบกันมายาวนานมากเลยนะคะ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูที่หน้าของกิฟว่ามีรองพื้นเหลืออยู่เยอะหรือเปล่านะคะทุกคน ถ้าให้กิฟมองที่กระจกนะคะทุกคน ก็เหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ เหลืออยู่เยอะมากๆ เพราะว่าวันนี้อากาศเย็นเหงื่อไม่ค่อยออกทุกคน แล้วเนี่ยรองพื้นอ่ะ มันก็ยังอยู่ที่หน้าเราดีมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วนี่ก็เป็นส่วนที่ซับออกมาในวันนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อรองพื้นติดมากับกระดาษซับมันนะคะ เห็นไหมเอ่ย มันน้อยมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน สำหรับหน้าของกิฟที่จะให้ดูก็คือ พูดถึงความปกปิดของเขาก็คือนี่เลย ปกปิดปานกลางนะคะ นี่เลย จุดด่างดำยังเห็นอยู่ รอยกระก็ยังเห็นอยู่นะคะ จุดด่างดำใต้ตาก็คือยังเห็นอยู่นะคะ แต่เนื้อรองพื้นของเขายังติดทนอยู่ที่หน้ากิฟเยอะมาก มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ เพราะว่าดูแล้วแบบใกล้เคียงกับตอนที่แบบ ทาแล้วก็ไปแต่งหน้ากลับมานะคะ ก็คือใกล้เคียงกันมากเลยนะคะทุกคน คือปลื้มมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะวันนี้อากาศเย็นด้วย แล้วหน้ากิฟแบบไม่ค่อยมีเหงื่อออก ก็จะมีหนวดกับคางนะคะ ที่ออกเยอะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะทุกคน เพราะอากาศมันเย็นเนาะ ช่วงจมูกก็ใส่แมสแป๊บเดียวเองนะคะ แป๊บเดียวจริงๆนะคะ ก็ไม่ได้หลุดอะไรมากมายเลยนะคะทุกคน ก็ยังอยู่นะคะ ความสบายผิวระหว่างวันนะคะทุกคน สบายผิวมากๆเลย ไม่ได้รู้สึกหนักหน้าอะไรเลย แล้วก็แบบไม่ได้เยิ้ม ไม่ได้แบบรู้สึกว่าทารองพื้นนะคะ คือมันสบายผิวมากๆเลยนะคะ ปกปิดปานกลาง รู้สึกสบายผิวบางเบานะคะ เนื้อรองพื้นตอนที่กิฟทานะคะ เกลี่ยง่ายนะคะ ใช้มือเกลี่ยก็ได้ แต่ว่าใช้ฟองน้ำนะคะ กิฟจะชอบมากกว่านะคะ เพราะว่าลงแล้วดูเรียบเนียนมากกว่าการใช้มือนะ สีรองพื้นของเขานะคะ ก็เข้ากับสีผิวกิฟได้ดีนะคะ มันเบอร์สอง light beige นะคะ นี่เลย คือเข้ากับผิวพอดีเป๊ะเลยนะคะเขาเขียนว่าสำหรับผิวขาวโทนเหลืองนะคะ ก็คือนี่เลยได้เลย กิฟก็ไม่ได้ขาวมากนะทุกคน ก็เป็นแบบผิวสองสีแล้วก็ออกเหลืองๆนะคะ ใช้ออกมาแล้วก็แบบเข้ากับผิวได้ดีนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ รู้สึกชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าก็ถ้าจะให้คะแนนนะคะ กิฟให้ แปดจุดห้า นะคะ เต็มสิบไปเลยทีเดียวนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ไม่รู้ว่าคนหน้ามันใช้แล้วจะคุมมันดีหรือเปล่านะคะทุกคน ของกิฟก็หน้าวันนี้ไม่ค่อยมันนะคะ ก็ถ้าใครผิวมันหรือว่าผลทดสอบเป็นยังไงนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟทำคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐.